นี่ขนมเบื้องละลายในปากขนมเบื้องตลาดพลู ขายยังไงครับ เอา20ไส้ผสม ถุงแค่นี้ก็พอครับ อ๋อ อืม อืม อืมอร่อยเนี่ย อืม ซื้ออีกไปฝากแม่ดีกว่า เอาอีก20ก็ได้ หรือว่า40 40นี่ขนมเบื้องละลายในปากขนมเบื้องตลาดพลู คือแป้งมันบางมากชิ้นละบาทนะครับ เนี่ย โอ้ยแล้วแต่ชิ้นด้วยบางชิ้นบางมันก็จะละลายปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหลือจะมีบางชิ้นที่หนา ขนมเบื้องแป้งบางละลายในปาก จริงๆไม่อะไรมันกรอบร่วนไปเลยแค่นั้น <laughs> อร่อยดีเจ้านี้ชิ้นละบาทเอง